ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าทางโน้นเขามีอะไรกันนะคะ เราไปดูนะคะอ่ะเราไปดูนะเขา
อ้าว ใครมา
ทำไมรถคันนี้พรุงพรังหอบอะไรมาเยอะแยะเลยนะคะนี่เรามาดูพี่น้องเรานะคะกำลังมุงอะไรกันโอ้โห นี่นะคะ พี่น้องไทยเรามุงดูนะคะเนาะรถขายรองเท้าด้วย
แม่แม่เอา นี่
จะเอาไซส์ไหนอะไรอย่างไร มาดูกันนะคะ
เอานี่แสดงว่ามัน
พ่อข้าพ่อข้าเอาลงมาเนี่ยนี่
ตีน จากบาทนี่สาม
โอ
เอาลงมาเนี่ยมาใส่เบิ่งก่อน
้
สามสิบหกบาทเหรอ
โอ้นี่รองเท้าแบบนี้หายากนะ
อืม
ร้อยร้อย
คู่เท่าไหร่คะช่างพง
ไม่รู้เหมือนกันคู่ละร้อยมั้งนี่
เอาข้างมันไปไหนล่ะเนี่ย
ร้อยเดียวร้อยเดียว
โอ
ไม่รู้แล้วพี่
้
อ่ะโอเคครับเดี๋ยว
เขาออกมาคู่เดียว
คู่เล็กกว่านี้มีไหม
เดี๋ยวไปวางใส่ขี้ดินของเพื่อน
ไม่มีครับผม
โอเคเนาะเดี๋ยวก็
เด้อหนึ่งร้อยบาท
อืมเนาะ
จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกท่านเนาะ
นี่ ใส่กันแดดกันแดด
มา
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
หานานแล้ว
สามหกสามหกใส่ได้
ครับ
สีสวยอ่ะ
นะ
ใส่เตะคนก็ได้นี่
โอ้โหพอดีเลย
โอ้โห ก็สวยพี่เฟื่อง
เออมันพอดีนะ
เนาะ
อืมเอาตัวนี้แหละพ่อ
เอาคู่หนึ่ง
อืมเออ
โอ้ช่างพงใส่เหมือนมากเลย
เบอร์หก น้องปอนไม่เอาเหรอคะ
มองมองแต่ไกลไม่เห็นคนเห็นแต่รองเท้า
นี่นะคะเอฟ ซีนี่นะต้องเอาคู่หนึ่งนะคะ
หนูเป็นแผนกเชียร์ขาย
เอาเป็นแผนกเชียร์เหรอ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดีย Channel นะวันนี้นะ
เนี่ยหาแบบนี้นานแล้วเพราะว่าเวลาเราใส่ เราใส่
หา
หาแมว
เดิน
พ่อ
เสียเงินอีกแล้วครับพี่
รองเท้าแบบนี้น่ะรองเท้า
ใช่
น้อง
แบบนี้แดงๆแบบขึ้นใส่เนี่ย
ล้มได้ไหนยังไม่ตัด
จริงเราอยากได้แบบนี้นะเบอร์แล้ว
เบิร์ดละครับเบิร์ด
ว้า
อ้าวทำไมโชคดีจัง
ว โชคดีโชคดีโชคด
มั่นใจว่าจะเอาคู่นี้ละพี่เฟื่องวางรองเท้าคู่นี้หาย
ี
เอาสายมันไปอยู่ด้านหลัง
ไรยะ อันนี้ค่ะพ่อค้าใส่ถุง
สายไปอยู่ด้านหลัง
โอ้โหใส่ถุงเลย
ใช่
ใส่ถุงทำไม
คล่องตัว ใส่ใส่เท้า
เราใส่คู่ใหม่เอา
อ๋อ
เลย
คู่เก่าใส่ถุงไว้
อ๋อ อ่ะมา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 งันมา
โอ้
มาใส่เลยใส่เลย
เป็นไงพ่อ
ใส่คู่ใหม่เอาคู่เก่าใส่ถุง
แจ๋วเลยแจ๋วเลย
เดี๋ยวเลย
กลับบ้านคู่เก่าน่ะ
ดีพอดี
เอาไปปัดออยไฟอยู่บ้านนู่น
อ้าวอันนี้ซื้อใหม่อยู่นะ
นู้นน่ะสามคู่คนเดียวอ่ะ
เออทำไมเขาชอบเล่นรุ่นนี้กันจัง
เหรอ
ไหนไหนของพี่
มันมัน
พ่อค้า
กัปตัน
มัน
ผมจะแกะ
ไปนะ
มันใส่
อะไรมัน
พี่น้อง
เพื่อไม่ให้
ผิดเบอร์ครับ
มันกันเท้า
เท้าอ่ะ
นู้นยัง
ดำ
ชน
ไม่ได้
ได้
ใช่
จ่าย
พ่อค้าผมจะแกะคู่นี้ดูนี่
พี่เขาเลย
มันผิดเบอร์ไหมครับ
ฮะ
หืม
ผิดเบอร์
มันผิดเบอร์เนี่ยไหนคะ
คนละเบอร์
อ๋อมันคนละข้างละ
คนละข้างกัน
ข้างเดียวกัน
เบอร์
มันเด็กว่ะ
กับคู่เดียวกันแต่มันผิดเบอร์
ลุงพลเลยพ่อ
มันรองเท้าอย่างเงี้ยกับตัน
นี่ไงเห็นไหม
พ่อข้า
ดีมันไม่ชนเวลาเราเดินเนี่ย
ใส่เลยนะ
มันมัน
อ๋อ
ใส่แล้วนะคะพ่อ
เท้าเรามันจะไม่โดน
ใช่ใช่ใช่
อ่ะโอเคค่ะทุกคน
ชนโดนอะไร
ร้อยนึงก็มีร้อยกว่าก็มีครับผม
ยิ่งเราอยู่อย่างนี้น่ะ
นี่เท่าไหร่นี่
ได้เดี๋ยวครับ
ร้อยเดียว
เดี๋ยว
โอ้ร้อยเดียวไม่แพงนะ
พอซื้อมาเริ่มต้น
เดี๋ยวนะคะพ่อค้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
หมดแล้วบอกพ่อค้า
ใส่น้ำ
เบิดแล้วครับ
โอ้นี่นะคะก็
ตัวเอาของลุงสีเหลือง
เห็นไหมผมบอกแล้วมาตรงนี้
เหลือเหลือเหลือ
เดี๋ยวเราจะจ่ายตังค์เขาก่อน
อ่าเหลือแบบนี้อีกแล้วเหรอ
เฟื่องกี่บาทจะเฟื่อง
หนึ่งร้อยบาทพี่
เอ้ยกัปตันก็สนใจเอา
กับตัน
หนึ่งร้อยบาท
เป็นทีมเอาเป็นทีม
เออเป็นทีมเป็น
ลองดูดิ
ใส่รองเท้าอย่างเงี้ยดีพี่
ทีมนั่นแหละ
จะได้หรือเปล่า
หอม
กับตัน
กับตันนะ
ใส่อย่างเงี้ยดี
สนใจ ของลุงเลยเนาะ
ใช่ เพราะว่ามัน
พอดีไหม
เท้าเราจะไม่ดำ
เอออย่างนั้นแหละมันจะได้ไม่ดำ
ไม่ดำเพราะว่าช่างพง ช่างพงทำงานช่าง
อันนี้ก็ร้อยเหมือนกัน
มันจะไม่
เนาะ
ตัวไหล
ไปชนเหล็กชนอะไร
มาแล้วๆเป็นทีม
ใช่
ใช่ มันป้องกันได้เยอะเลย
อ่า ไม่
เอ้ยกัปตันเหมือนเลย
ใส่
ไหน
เหมือนอะไรครับ
ทั้งสองข้าง
โอ
โอ้
สิ
้นี่แก้วเลย
เหมือนลุงพล
ใส่ข้างเดียว
นี่น่ะ
เลย
กัปตันข้าวโพดใครนี่ซื้อแล้วไม่เอามาด้วยเนี่ย
เดี๋ยว กินได้กินได้ครับกินได้เลย
วางตัวนี้นะไม่น่าเกลียดนะ
ได้แล้วป่ะครับ
วางก่อน
อันนี้ลดไม่ได้ป่ะครับ
รถจะเข้าเก้าไหมครับผมกับอร่อย
<laughs> เดี๋ยวจ่ายตังก่อน
หนูชอบดูมากเลย กัปตัน
ครับ
เหมือนลุงละ
แล้วลุงเลย
มันใหญ่นั่นแหละกันเท้าดำด้วย
ใช่ใช่ ใช่
โอเคอยู่นะ
โอเคใช่ไหม
เดี๋ยวลงคลิปก่อนแล้วกัน
นี่นะคะก็
พ่อค้ารอแป๊บนึงนะครับ
เราได้
รอแป๊บนึง
ลงคลิป
แล้วนะคะ
นะคะ เดี๋ยวหนูไปหาตังค์มา
เราได้หนึ่งคู่นะคะ
ดำ
เอฟ ซี เพราะตั้งใจหามานานแล้วนะคะ
พ่อค้าครับมีบริการเทิร์นไหมครับ
รองเท้าแบบนี้นะคะ
เทิร์นไหม
เนาะเพราะว่า
มันมีบริการ turn ด้วยเหรอ
ครับไม่ต้องก็ได้ครับ
พ่อค้าเขาจะ turn ไอ้
ได้หนึ่งคู่พอดีเลย
ช้างดาวใส่ถุงให้
ปอนปอนหาทีหลังปอนไม่ได้ปอนเป็นคนจับให้
น้องกัปตันถามเทิร์นรองเท้า
เหมือนเหมือนเหมือน
พ่อเอาตังค์มาจ่ายพ่อเขาแม่
นะคะ
ในกระเป๋าข้างหลังน่ะ
หมอน้องกัปตันได้แล้วใช่ไหมที่ใส่นั่นใช่ไหม
ได้แล้วครับ
ป้าดโถ
พ่อค้าในซิปข้างหลังซิปข้างหลัง
ซื้อห้าเก้าเดี๋ยวนี้เลยทุกคน
รองเท้าเมื่อกี้ค่ะคู่หนึ่งสีนี่
ช่างพงก็ได้ใหม่เบอร์อะไรเบอร์สี่สิบเอ็ด
แม่นี่คู่เดียว ของหนูน่ะสีฟ้าหนูกำลังหา
คู่เดียวค่ะ โน่นนะคะ
โอ้อยากได้แบบพี่เฟื่องจัง
น้องกัปตันก็ซื้อ
น้องปอนน่ะสีทองน้องก็สวยนะน่ะ
เออสีนั้นนะลูก
โอ้โหเห็น
มีสอง
แต่มัน
ไหมพ่อค้าแวะมาตรง
คู่สามคู่ต้องไป
คู่เล็กเนาะ
นี้ขายดีมากเลย
ซักก่อนที่บ้านนะคะเนาะ
ใช่เพราะกล่องมันหลาย
มีหลายคู่แต่ใส่ยังไม่หมด
ผมต้องใส่ใหญ่ไปเลย
อ่าดูซินะคะดูช่างพงนะคะ
โอ้อยากได้แบบนี้จังเลย แต่มันคู่เล็กคู่ไหนถ้าแม่ซื้ออีกพ่อก็คงจะบอกเป็นผีบ้า
ป้าโทอย่างรอนะคะ
จริงพี่หานานแล้วนะ
เกิบแล้วล่ะ
ใช่ไหมมันเยอะใช่ไหมแม่มาต่อย
ตามตลาดพี่ไม่ค่อยเจอ
ครับ
ของแม่หอมก็เหมือนกันเดี๋ยวแม่หอมจะซัก
หามาก
มันไม่ค่อยมีลวดลายเนาะ
ก่อน
ใช่ อย่างนี้แหละดีแล้วกับตัน
พอมาต่อยมันใส่ไม่ได้มันเล็ก
มันเล็กใช่ไหม
เฮ้ยทำไมไม่มีใครเอาสีขาวเจ้าก้าวทำไมไม่เอาสีขาว
มันมันคนละข้างกันมันว่ามันสีนี้ก็ตามอ่ะเนาะเนี่ยเนาะ น้องบุญถินก็ใส่แบบนี้มันสะดวก
มันเยอะ
เออนะคะ
โอ้จ่ายตังกันแล้วนะคะพี่น้อง
พี่สาวก็เหมือนกัน ซื้อวันนั้นซื้อที่ตลาดที่
แล้วหามานานแล้วแม่มาต่อยสวย
นั้นซื้อที่ตลาด
อันนี้มันก็อยากได้
พี่เพื่อนสวย แต่หนูน่ะมันเล็ก
วันนั้นไปหาที่ตลาดมันก็ไม่มี
ใหญ่ก็ไม่มีใช่ไหม
จ้ะ
แค่สามแปดแม่นี่
ร้านรองเท้าเหรอ ที่กรุงเทพใช่ไหม
สีสวยนะใช่ใช่
โรงงานรองเท้า
อุ้ยนี่แบบนี้ก็สวยได้นี่
ไม่เอาเหรอ
เต็มบ้านเลยมาให้แม่ขายตอนนั้นแม่ก็ไปขาย
ตัวนี้มันร้อยเก้าสิบเก้าบาท
นี่ได้รองเท้าที่ถูกใจแล้วนะคะเอฟ
ก็ซื้อนั่นแหละ
ทำไมไม่เอา
ซี
ที่อันสีขาวพวกนั้น
คู่น้อยๆมาบ้าง
ที่ลุงแจกพวก
ตัวเล็กกว่า
นี่นะคะ
เราไว้
ก็แบบนี้อ่ะก็แบบ
นี่นะคะรองเท้านี้นะคะ
เออแล้วลุงแจก
นี่คู่ละหนึ่งร้อยบาทคู่ละหนึ่งร้อยบาท
หมุนหมุนหมุน
รองเท้าใหม่
เราต้องใส่รองเท้าแบบนี้นะคะ เพราะว่า
โอ้ตะกร้าแม่พ่อเขานะใส่รองเท้า
เราเดินเราทำงานอยู่ในนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ดินเนี่ยอย่างน้อยเพื่อไม่ให้ขาเราไปชนพวกก้อนกรวดก้อนก้อนหินนะคะ ดินพวกนี้มันจะทำให้พวกเราแบบล้มง่ายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราได้รองเท้าคู่ใหม่แล้วนะคะ
ถ้าตรงไหนมันนิ่มๆก็จะใส่ได้ถ้า
อ่ะนี่นะคะ เราเอาเรา
เดียว
เอา
ช่างพงนะคะ
ข้าวโพดนะคะ
ของหมูนะคะ
โอ้ก็ลุงซื้อกันเต็มเลยนะฮะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
แจ้งข่าว
ละร้อย
ได้เลยครับได้เลยเบอร์สี่สอง
อ้าวพี่เฟื่องก็ซื้อเหรอ
ซื้อหามานานแล้วรองเท้านี้
กินก่อนกินก่อนเฟื่องก็เอานะคะ
โอ้โดนใจพอดีเลยเหรอ
ใช่ น้องปอนเป็นคนเลือกให้
บานแล้ว
เท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งร้อยบาท
โอเคก็ถือว่าไม่แพงนะฮะ
พอน้องปอนบอกว่าจะไปเอาอีกคู่หนึ่งไม่มี
กัปตันก็ซื้อเหรอฮะ
ครับผม
น้องปอนได้หรือยัง
มันหมดแล้ว
หมดแล้วว้า
ร้อยเดียวเอง
ย
แล้วหารกันไหมคนละข้างไหม
ถ้ากล้าใส่นะ
อ่ะเอาไปเปลี่ยนเอาไปเปลี่ยนกันคนละฝั่ง
ถ้ากล้า <laughs> นี่นะคะ ก็รองเท้า นี่ก็จะทนเหมือนกันนะคะ นี่คู่นี้ก็ทนนี่
นี่แบบนี้เนี่ยนิ่มดี
แม่มาต้อยนี่แม่มาต้อยนี่
เราจะยะ
หนูมีแล้ว
ช้าอยู่ใหญ่นะครับ
นี่อันนี้ก็ทนนะคะ
เราก็ไปรุมซื้อมั่งดีกว่านะฮะทุกคนนะ
รองเท้านะคะเช้านี้รองเท้ามาที่นาลุงพลนะคะ อ่ะใส่สบายนะคะ
คู่ละเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะฮะ
กันกันเท้าแร่เท้าดำ
นี่นะ
แมน
ใช่ โอ้ เราได้รองเท้าที่ถูกใจแล้วค่ะ เอฟ ซี
ไม่ได้เอาตังค์มา
อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ
ฮะ
ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืม
โอนได้
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ อย่าลืม ที พี Coffee ที พี Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ พ่อค้ามาก็ได้ขายได้เลย แม่นี่ แม่เออ แม่สวย สวยแม่ สวยสวย
พอดีมันไม่พอดี
สวยแม่ สวยนั่นแหละพอดีแล้ว แม่จะเอาขนาดไหน
โอ้ยมันมันพอดีมันลงหมดนี่นะ
พี่เฟื่อง เสืออยากได้แบบของพี่เฟื่องอ่ะ
ไม่มีหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ใช่
แบบหุ้มส้นหมดแล้ว
หมดแล้วกัปตันได้หนึ่งคู่ ช่างพงได้หนึ่งคู่
อ้าว ทางร้านมีสามคู่
คน ใช่ทั้งร้านมีสามคู่
อ้า
เดี๋ยวพ่อค้าวันหลังก็ลองเอามาดูเผื่อเขาอยากได้ นี่นะคะก็ นู่นไงเสือนั่นน่ะรองเท้าเหมือนแม่ละน่ะ
ไม่มีครับผม หมดแล้วครับ
นี่เหมือนแม่ละนี่ก็ใส่ได้
ไม่เอา จะเอาเหมือนช่างพง
อ่ะ นี่นะคะ
หมดครับหมด
ดีใจเลย
ข้างหลัง
อยากได้แบบ